มหากาพย์ของอดีตหลวงพี่กาโตะคือจบในฐานะที่เป็นพระ เพราะว่าสึกไปแล้วแต่หลังจากสึกแล้วเรื่องมันจะจบจริงหรือไม่อ่ะพอสึกก็จะเป็นพี่หลวงแล้วนะ
ถูกต้องครับ เออเขาเรียกพี่หลวงนะ
เออเป็นพี่หลวงแล้วจากหลวงพี่นะเป็นพี่หลวงเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนรูปในโปรไฟล์ของ
เออ
Facebook เนี่ยก็คือใส่เสื้อสีเขียวตัวนี้ด้วยนะครับ
อ้าวใช่
เป็นพี่หลวงกาโตะซึ่งคนก็แบบเอ๊ะถามหาว่าหลังจากพี่หลวงเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเป็นคารวาสตอนนี้พี่หลวงไปไหน
เออมีแต่คนตามแล้วมีคนถามถึง
เพราะเออเพราะตามหาพี่หลวงไม่เจอแล้วนะครับทีนี้นอกเหนือจากนี้มันมีข่าวออกมาไงในระหว่างที่ตามตัวข่าวลือเยอะจริงๆคุณหนุ่มคืออะไรว่ามีโอกาสที่จะกลับมาบวชต่อหรือถ้าเกิดบวชไม่ได้ก็จะลงสมัครสสพลังประชารัฐ
ข่าวลือเยอะมาก ครับ ไม่ข่าวบลือถึงขนาดนั้นเราก็ต้องตรวจสอบเช็คข้อมูลให้นะครับ
นี่ไงเจ้าตัวถึงขนาดที่ว่าเอาคำว่าข่าวปลอม
เออ
ปุ้มให้เห็นว่ามันคือข่าวปลอม นะครับเจ้าตัวยืนยันไม่จริงทีนี้พอยืนยันแบบนี้แล้วเอาล่ะหลายคนก็บอกว่าในช่วงที่พี่หลวงอาจจะกำลังหาว่าตัวเองจะทำอะไรต่อหลังจากที่สึกไปแล้ว
ครับ
มีชาวเน็ตครับเขาบอกว่านี่นี่แนะนำให้เพราะว่าพี่หลวงตอนที่เป็นหลวงพี่เนี่ย
เพ็ญญาตินี่เห็นอะไร
เป็นนักพูดนะ
อ่
มากคุณโย
พูดเก่ง
า
มบวชมาสองพรรษาเลย
เก่ง พูดแบบลีลาการพูดลีลาการเทศ
เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันร้ายคุณโยมบางคนมันขึ้นไปบนวัดอาตมาเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่วัดเพ็ญญาตินี่เห็นอะไรมากคุณโยมบวชมาสองพรรษาเลย
ไม่ธรรมดาเลยครับ
เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันร้ายคุณโยมบางคนมันขึ้นไปบนวัดนะ วัดอาตมามันอยู่บนเขาบางคนพอขึ้นไปถึงมันใส่เสื้อคอกลมเลยอาตมาใจง่ายพอเห็นคอกลมหัวใจมันวิบวับวิบวับวิบวับนะแต่อาตมาไม่พูดกับใครพอมันนั่งหน้าธรรมาสน์อาตมาเห็นหมดเลยว่าทางไปพัทลุงไปทางไหนนะ ก็เลยอยากบอกญาติโยมทั้งหลายว่าเวลาไปวัดมันมิดชิดหน่อยสงสารพระพระก็คนเหมือนกันนะเธอเนี่ยที่มันสึกเพราะอะไรอ่ะตอนเช้าเวลาไปวัดมันไปคนเดียวพอขากลับกลับไปสองพระพระสึกไปรูปหนึ่งกันจนได้แต่ใจง่ายขนาด
เนี่ยเอาคุณผู้ชมฟังไปพร้อมเราเรายังเพลินเลยไหม
ลีลาเป็นไงล่ะลีลาการเทศอ่า
ลีลาดีฮะเพลินมากฮะถูกไหมฮะเขาบอกเอ๊ะจะไปเป็นนักพูดหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันจะจบ
วัยรุ่นเนี่ยมันร้ายคุณโยมบางคนมันขึ้นไปบนวัด
เหมือนมันจะจบแต่มันไม่จบฮะเพราะว่ามันมีความเคลื่อนไหวของผู้หญิงที่ออกมาใช้คำว่าแฉแล้วกัน
อืม
แล้วโพสต์ภาพแบบนี้บอกว่าแล้วคุณจะรู้ความจริง coming soon
โอ้โห
เอ้า สรุปแล้วมันไม่จบเหรอแล้วคุณจะรู้ความจริง coming soon ฮะ
อืม
แล้วก็โพสต์อีกหนึ่งข้อความบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันมีเหตุผลของมันเสมอ
ครับ
อยู่ที่คนจะมองเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจ
เออ
คนก็ต่างพากันตั้งข้อสังเกตอ่ะคุณผู้ชม พอคุณผู้ชมเห็นเหมือนเราไหมล่ะ
ใช่
เราก็ตั้งข้อสังเกตแล้วว่าอ้าวตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นมาอีกไหม
มันจะมีคลิปอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
คือเอาพูดง่ายๆตอนนี้เราฟังมาหลายคลิปแล้วนะ
ครับ
สามคลิปแล้วเนาะ
เออจนแบบ
สามคลิปไปอย่างน้อยอ่ะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันจะไม่จบไง
เออถูกไหม
เออก็เลยอยากรู้ว่าถ้า coming soon อ่ะอาจจะมาเมื่อไหร่มายังไงไม่พลาดแน่ๆคุณผู้ชมเพราะว่าข่าวเช้าช่องวันเดี๋ยวเรานำเสนอเป็นภาคต่อให้แล้วกันถ้ามันยังไม่จบ
ใช่ฮะ ซึ่งเหมือนที่บอกไป
ก็ถือว่าเป็นภาคต่อนะ
แล้วคุณจะรู้ความจริงครับ
ความจริงคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ
ความจริงที่แต่ก็ต้องบอกงี้ก่อนว่า เป็นการพูดไปถึงใครเราไม่รู้
ถูก
เออพูดไปถึงใครจะสื่อไปถึงใครเราไม่รู้จนกว่าความจริงทั้งหมดที่บอกเนี่ยมันจะปรากฏ
ถูกต้องครับ
อ่ะแต่ทีนี้พอสึกไปแล้วคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยในทางสงฆ์เพราะอะไรคือสงฆ์เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าในคลิปเสียงอันแรกเนี่ยบอกว่ามีการเสพเมถุนกันบนรถ
ครับ
มีอะไรกันบนรถ
ถูกต้อง
จริงหรือเปล่าซึ่งตอนแรกเนี่ยเจ้าคณะอำเภอฉวางบอกว่าพอสึกไปแล้วทางวินัยสงฆ์ก็ต้องจบเอาแต่ถ้าเกิดไปฟังเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่ายังไงฮะ
ท่านบอกว่าต่อให้สึกไปแล้วก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปเพราะอะไรมันส่งผลต่อพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงและถ้าผิดจริง ขาดจากความเป็นพระตั้งแต่วินาทีนั้นแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่ทำแล้วนะ
อ่า
และที่สำคัญคือถ้าเกิดขาดจากความเป็นพระแบบนั้นเนี่ยไม่สามารถกลับมาบวชได้อีกตลอดชีวิต
อ้าวไม่สามารถกลับมาบวชได้ตลอดชีวิตนะ
ใช่เพราะฉะนั้นคนก็รอฟังความจริงในมุมนี้ด้วย
ถูกไหมฮะ
ว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบแล้วก็เอาความจริงมาบอกกับคนไทยอ่ะว่าในที่สุดแล้วไอ้คลิปเสียงเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่
ครับ